สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตอนเนี้ยจะมาเล่นเกม นี้กันนะคะ คล้ายๆนางฟ้าแบบต่อสู้ช่องช่วงเชียง <coughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ <laughs> แล้วเราเนี่ยจะสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเป็นใคร แบบนี้ดีเหมือนกันนะคะ อย่างดีเลย ลองเป็นคนนี้ดู คนนี้ก็จะเป็นแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาคนนี้สิ ไม่เอาอ่ะ เนี่ย อุ้ยน่ารักอยู่นะ เอาคนนี้ก็แล้วกัน ขอดูกัน ว่าพลังแบบไหน หุยพลังน่ารักอ่ะ ดูดิ ตอนเนี้ย โอเค อย่างเงี้ย โอเค กระโดดสองที่ อู้กระโดดสองที่ <coughs> เดี๋ยวลองอันที่หนึ่งก่อน จะไปไหน นางฟ้าผู้มีเกียรติร้ายมาก <coughs> พี่คนนี้สวยนะเนี่ย โอเคเราก็ต้องกระโดดให้ได้ โอเค อันนี้เราจะเอาตัวใหม่นะ แบบตัวนี้มันไม่เค สำหรับคอย <coughs> ต้องสำหรับเรา เอาคนเดิมดีกว่า เอาแบบ เหมือนเดิมได้ไหม <coughs> เพราะน่ารักมาก เฮ้ยดูสิ อันนี้อันเดิมนะ โอเค คนนี้เหมือนเป็นพลังไฟนะคะ ลองเสกดูสิอย่างนี้นะ เอ้า หายไปเฉย นี่มันเย็นแล้วเหรอ อันนี้ก็คือพลังไฟ โอเค ก็เข้าไปเรียบร้อย แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากเอาพลังไฟหรอก